บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์2บาร์ช่องจริงมวย 24 และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับศึกมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 บ้าก็ให้ 3 หมัดกันไปเลยนะไปกันหมัดที่ 1 นะพิกัด 105 ปอนด์เหนือดวงวอธีรวัฒน์หรือเหนือดวงสอบุญมีฤทธิ์จากมออินขาวฝั่งแดงเป็นมวยเดินบูฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนไปนะฮะเจอพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่หรือไฮยีน่าเพชร 40,000 มวยถนัดเข่าฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนนำโชคต่ออิทธิพรส่วนตัวเซียนชอบเหนือดวงฝีมือครบเครื่องบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งมีลุ้นกว่านะฮะมาที่3พิกัด120 ปอนด์แก่นคูณสอสกุลเพชรหรือแก่นคูณโชคบุญยังหนุ่มเมืองพ่อคุณรามคำแหงนะฮะฝั่งแดงนะฟอร์มล่าสุดชนะน็อกเพชรสินชัยพันอิดยิมในยกที่4ไปนะฮะเจอเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแว่นหรือเอ็กซ์ต้าอึ่งอุบลฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเสือขาว TG Service ไปนะฮะส่วนตัวเซียนชอบเอ็กซ์ต้ามวยซ้ายหมัดหนักเตะต่อยคุกในแรงบูดุดันมีเกณฑ์กว่านะฮะมาที่4คู่เอกพิกัด126 ปอนด์ตำนานไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือก๊อตใต้เพชรบุรีมวยบูฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนสอสมานสอสมหมายไปนะฮะเจอเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเองหรือเพชรเจ้าพญาสจเปียะอุทัยมวยขวามากฝีมือมุมส่วนตัวนะฮะเซียนชอบตำนานไทยนะฮะมีความบ้าบูเก่าเกมหลักเหลี่ยมดีนะฮะสาดแข้งเกาะในเด้งตีแรงถึกทนกว่านะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ